สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Fainter ห้ารางวัล <laughs> นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุ้นกันนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ก่อนหน้านี้เรามาเปิดกล่อง อีเวนต์กันก่อนดีกว่านี่กล่องหนึ่งร้อยครับผมผมยังไม่ได้เปิดเลยอะโอเคเนี่ยผมตอนนี้มีอยู่หนึ่ง เก้าพันสามร้อยห้าสิบห้าครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างวะ <laughs> นี่ผมของในนี้นะก็จะมีนี่ที่มันแบบสำคัญสำคัญเลยก็คือนี่เลย อันโนเซราฟครับผมนะแล้วก็ปืนเนี่ยพวก พลขับต่างๆครับผมน้องทิกซี่โฮปด็อกเตอร์ออตโต้ครับผมอันโนดีเครดีเครปืนไบรท์ปืนฮัสซาร์ดครับผมแล้วก็ skin พิเศษนะครับผมเอลดิดไบรท์ทิปจิกฮัสซาร์ดอะไรไปนี่เลย แล้วแบบมันมันต้องการอะไรดี power cell <laughs> power cell แน่นอน มาดูกันครับผมไป เราไปเปิดกล่องแรกกันก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยเปิดกันรัวๆสิบกล่องเลยถ้าเปิดทีกล่องนี้ตายเลยนะ เปิดไปครับผมเปิดทีกล่องนึงก่อนกล่องนึงก่อนนะ อ่า เปิดประเดิมครับผมด้วยไบรท์ห้าร้อยชิ้น โอ้โหห้าร้อยไปครับผมถ้าเปิดทีละกล่องนี้ตายเปิดทีละสิบไปเลย สิบแรกได้อะไรอือแววว้าว โอเคก็ เอ่อเปิดอัตโนมัติครับผมโอ้ย เศษปืนล้วนๆเลยจริงเนี่ยอโนเซราผมยังไม่เคยมีเลย โอ้โหได้ได้ทองได้อะไรก็ก็โอเคมั้ง มาครับผมทีละสิบทีละสิบไปเลย อือหือ โอเค สักสักอันหนึ่งก่อนนะเอ้ยนี่เซลพันห้าเว้ย โอ้ยดีเครห้าโอ้โห แล้วคือผมว่ามันน่าจะมีแบบเศษล้วนๆเยอะๆเลยนะเนี่ย ไอ้ โอ้โห เอาเอาจะได้ power cell เยอะๆทองถึงก็ได้หมดอ่ะ เฮ้ย ดูดิอ๋อได้ power cell มาอีกนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ครับ ไปไปไป อุ้ยมีพลขับเฮ้ยมีทองเพียบเลย ทองเพียบเลย ไปไปครับดูกันอีกทีนึงเปิดอัตโนมัติเลยนี่ได้น้องทิกซี่โฮปมาเป็นพิเศษมันจะดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเศษปืนล้วนๆนะแบบมี power cell แทรกวันนี้เดียวเองอะอโนเซราฟจะมาเมื่อไหร่วะอโนเซราฟเว้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ปวดหัวตืบครับผมเจอแต่เศษปืนล้วนๆขนาดนี้นะอ่ะมี power cell มีทองมาก็ยังดี <laughs> เฮ้ยแย่ว่ะอะไรอ่ะ อืมปึ๊บปึ๊บ ไม่มีเซรามาให้ลุ้นเลย เอ้ยดูดีได้ทองได้โพเซลก็ยังโอเคครับผมได้พวกนี้มาก็ยังไงมันก็ต้องใช้เนาะ เออ ไปไปอีกสี่รอบครับผมครั้งละพันอีกสี่ครั้งนะเหลือสี่พันนะเนี่ย โอ้ เอ้ย ปึ๊บอุ้ย Decreptic Hazard มา โอ้ยเฮ้ยเจ๋งได้เซราบ้า โอ้ยตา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 ย คือแบบ ไก่กาอาราเล่มาก เฮ้ยมี power cell มา เฮ้ยมีเหรียญมีเหรียญมา ปึ๊บเข้าไปครับผมโน้ได้ทองแล้วเศษปืนแบบ เฮ้ยอ่ะพี่มาหาเศษปืน <laughs> อะไรวะ เฮ้ยเศษมันเยอะขนาดนี้ เฮ้ยอะไรแป๊บๆไทยดูสไลด์ดูไม่ได้ด้วยนะ อืม ปั๊บเขาให้ครับผมโอ้ย Decreptic เหรอดูดิเฮ้ยแบบ เศษปืนบึ้มบ้ามอ่ะ โอเคได้เอลดิตมาไอ้ไบรท์มาครับผม อะไรกันเนี่ยทำไมมันเหมือนไก่กาขนาดนี้ อุ้ยเฮ้ยอันโนไม่คิดไม่มีมาแบบให้แบบเฉียวๆเลยวะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นะได้ไบรท์ห้าพันนี่พิเศษแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเคครับผมได้อีกสองกล่องเว้ย ดูแล้วอโนเซรับของเราไม่ไม่ไม่เฉียดมาเลยเว้ย โอ้ my god เอ้ยได้ทองโอเค อือหือกล่องสุดท้ายแล้วนะกล่องสุดท้ายแล้วนะเฮ้ย เซราฟไม่มาเลยเว้ย มาให้ลุ้นหน่อยก็ได้นะ <laughs> โอ้โหเศษปืนดีวะอย่างเงี้ยมันจะอะไรแล้วก็เศษปืนนั่นไง แหมให้มันได้อย่างนี้สิหมดแล้วเปิดอะไรไม่ได้แล้ว โอ้โห คือแบบเฮ้ย เซราฟแบบอโนเซราฟไม่มาไม่โผล่มาให้เห็นเลยเว้ย แล้วคือจะได้เมื่อไหร่เนี่ยเปิดไปเก้าสิบสามกล่องอะ ไม่มีมาเลยสัก ให้เลือกก็ไม่มีเลยอะ แล้ว เศษปืนเยอะไหมดูดิ เศษปืนเยอะมากเยอะน่าน่าน่าจะเยอะนะดู เอาผมเลือกอาวุธ อ่าโอ้โหดูดิฮัสซาดห้าหมื่นสองแล้ว <laughs> ดีเคลหมื่นเก้าเว้ยไบรท์อีกหมื่นแปด ว้าวนะโอเคครับผมเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผู้โชคดีทั้งห้าคนที่ได้ปืน Fainter ไปเนี่ยคือใครครับผม
ไปกันเลย ว้าว
มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลยนะในการสุ่มจับรางวัลครับ มาที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลง ไอ ดี เอาไว้ คัดลอกที่อยู่มาจ้า แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมต้องมี แฮชแท็ก ดี เอ็ม บี แอล เท่านั้นนะครับผมถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับและระบบสุ่มหาเจอไว้เฮ้ย อ่ะมาดูกันดีกว่าครับผมว่ามีผู้โชคดีอยู่ทั้งหมดกี่ คน มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าคนครับผม เย้สองร้อยสี่สิบเก้าคนนี้เว้ยใครจะเป็นผู้โชคดีทั้งห้าคนที่จะได้รับปืน Fainter ไปมาดูกันครับผมคนแรกคือ ดาแพทริกยินดีด้วยครับ Congratulation try โอเค มาดูกันปุ๊บเขาให้ครับผม ที เอฟ นะ ไม่มีครับผมก็ได้ไป yes โอเคอันที่สองมาดูกันครับผมว่าใครจะได้ไปนะอันที่สองครับเป็นของ ฟูรี่สองสามสามศูนย์ครับผมยินดีด้วยนะ เย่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 ต้องได้บ้างแล้วงั้นไปกินข้าวก่อนนะ <laughs> อ่าโอเค ปุ๊บเขาให้ครับ เอ แปด นะ ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป อ่า สองคนแล้วสองคนแล้วไปดูครับผมอันที่สามจะเป็นของใคร อันที่สามครับผมเป็นของคุณ โยนิชิโร่ยี่สิบสาม แอล วาย Congratulation เอ้ย โอเค อ้าวลืมลืมเลขห้าตก ห้า โอ นะครับ ห้า โอ ห้า โอ ไม่มีครับผมก็ได้ไป yes ต่อไปครับอันที่สี่นะ มาดูกันว่าใครจะได้ไปครับผมอันที่สี่เป็นของ คุณ ปิติสาสาสินะสาสินายินดีด้วยนะครับใช่ไหมอ่ะอ่านถูกไหมอ่ะ โอเค จัดไปครับปุ๊บเขาให้ครับผม อาร์ เอฟ นะ อาร์ เอฟ โอเคไม่ซ้ำผมก็ได้ไป yes คนสุดท้ายแล้วว่ามาดูกันดีกว่าครับผมว่าใครจะได้ Fainter จากผมอันสุดท้ายไปนะคนสุดท้ายคือ บ่าวชาครับผมยินดีด้วยนะครับ เฮ้ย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 อันนี้ก็เป็นเป็นในทุนผมเว้ยว้าว โอเค ลุ้นๆกันครับผม <laughs> อ่า บ่าวชาครับผมอ่าเป็น สมาชิกช่องผมด้วยครับนะนี่เลยชัดเจนเลยมีมีมีดอกจันสองอันนี่ แม้ว่าจะซ้ำครับผมแต่ว่าสมาชิกช่องผมเนี่ยคือสิทธิพิเศษครับแม้ว่าจะจับชื่อได้ซ้ำเว้ย ก็ได้ของไปครับผมไม่ถูกคัดชื่อออกเฮ้ย อ่าอันนี้คือสิทธิพิเศษนะจ๊ะสมาชิกช่องผมเดี๋ยวก่อนนะต้อง mark ไว้ก่อนนะ เพราะผมก็จะมีจดรายชื่อสมาชิกเอาไว้ครับผมให้ผมไว้แนบดูว่าใครเป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้นั่งณตอนนี้นะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคนเคยสมัครมาแล้วตอนนี้ไม่ได้แบบสมัครต่อก็จะไม่ได้นะครับผมอ่าแม้ว่าจะซ้ำก็ได้ไป โอเคดวงดีดวงดีเริ่มมาเพราะว่าแต่ก่อนผมไม่เคยแบบคุณบ่าวช้างไม่เคยได้อะไรจากผมเลย <laughs> แล้วก็จะมีสมาชิกอีกหลายๆท่านเลยนะครับผมที่ยังไม่เคยได้เหมือนกันนะมาลงไอดีกันนะครับสมาชิกเฮ้ย โอเคครบทั้งห้าคนเลยครับผมนะเดี๋ยวเราก็คอยลุ้นกันนะผมว่าวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆนะมาคอยดูกันลุ้นกันเอ้ยโอเคยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยบอลเลย